คุยกันต่อนะฮะวันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ได้มาคุยกันในวันนี้เนี่ยท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลาที่ไทยกับกัมพูชาตอนนั้นก็มีเรื่องของข้อพิพาทอะไรกันอยู่ใช่ไหมช่วงนั้นปี53ไหมฮะ
ครับคืออย่างนี้ครับมันต้องบอกอย่างนี้ว่าปัญหาของไทยกัมพูชาเนี่ยด้วยความที่โต้แย้งกันเรื่องเส้นเขตแดน
มันเกิดอะไรขึ้น ครับ
ยาวนาน มันก็พร้อมที่จะปะทุมาอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับประการหนึ่งก็คือเมื่อใดก็ตามที่มีการดำเนินการซึ่งทำให้เกิด พูดง่ายๆคือการท้าทายกันว่า ตกลงเส้นเขตแดนอยู่ตรงไหนอะไรเป็นของใคร ก็จะเป็นปัญหาที่ปะทุขึ้นมาทุกครั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ในฝ่ายไทยเองเนี่ย เราก็จะรู้สึกตลอดเวลาว่า จากการที่ศาลโลกเมื่อปี 2505 มาตัดสินว่าปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตของกัมพูชาด้วยเหตุผลว่า ใช้คำว่ากฎหมายปิดปาก เราไปยอมรับเรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม
มันก็ทำให้เราเนี่ยกังวลมากว่าทุกครั้งที่กัมพูชาดำเนินการอะไรเนี่ยถ้าเราอยู่เฉย
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีคนไปอ้างอีกว่าเรายอมรับมันปิดปากเรานะครับเพราะฉะนั้น ช่วงของผมตอนเข้ามาตอนนั้นเนี่ยมันเพิ่งเกิดเรื่องที่กัมพูชาเนี่ย ไปขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก นะครับโดยรัฐบาลก่อนหน้านั้น2ชุด ก็เหมือนกับไปให้ความยินยอม นะครับเมื่อมีการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วกัมพูชาก็เริ่มที่จะ เคลื่อนไหวในลักษณะที่จะเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่
อืม
นะครับในขณะที่เราก็บอกว่าอ้าวศาลโลกไม่ได้บอกนะว่าเขตแดนอยู่ตรงไหนบอกแค่ว่าปราสาทพระวิหารตรงนั้นคุณจะเข้ามาตรงนั้นนี้เราก็ไม่ยอม
อืม
ก็เกิดเหตุปะทะขึ้น ในสมัยผมเช่นเดียวกันนะครับช่วงนั้นน่าจะ12วัน
ครับ
นะครับที่มีการปะทะกัน กัมพูชาก็ตามสูตร พอมีเรื่องปั๊บก็เอาเรื่องนี้ไป ขึ้นศาลโลก
อืม
นะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมันจะต่างกับปัจจุบัน คือไทยเนี่ยเราไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกหลังจากปี 2505 แต่กัมพูชาครั้งนั้นเนี่ยเขาไปขึ้นโดยบอกว่าเป็นคดีเดิม
ก็คือเรื่องเขาพระวิหาร
ให้ศาลเนี่ยขยายความตีความอธิบายซิว่าตกลงเนี่ยอะไรเป็นของใคร
ครับ
นะครับ เราก็เลยต้องไปต่อสู้เพราะศาลเขามีอำนาจที่จะวินิจฉัย นะครับช่วงที่ผมอยู่เนี่ยกัมพูชามาขอไปที่ศาลโลกว่าทหารของเราเนี่ยต้องถอยออกจากพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร
อืม
นะครับ ผมก็ ไปต่อสู้ศาลโลกนะครับผู้ที่ไปต่อสู้ขณะนั้นเนี่ยท่านเสียไปแล้วท่านทูตวีรชัยปราศัยจำได้
ครับ อ่า ครับ
นะครับท่านก็ทำหน้าที่นี้ไปต่อสู้ ปรากฏว่าหนึ่งในสิ่งที่ท่านอยากได้ไปต่อสู้ ก็คือตัว MOU
อืม
43 ทีนี้การจะเอา MOU 43 ไปอ้างอิงในการต่อสู้ในคดีเนี่ย จำเป็นต้องเอาไปขึ้นทะเบียน นะครับที่มีการโจมตีว่าเอ๊ะผมเนี่ยไปขึ้นทะเบียนที่จริงเป็นเรื่องภายในของกระทรวงต่างประเทศในคณะทำงานที่ไปต่อสู้เรื่องกฎหมายนะครับไม่ได้ต้องมาขอครม.หรืออะไรด้วยซ้ำนะครับเพราะการไปขึ้นทะเบียนเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนสถานะ และระดับความผูกพันของ MOU นะครับอันนี้เป็นหลักทั่วไปเลย ความหมายคือ MOU ผูกพันแค่ไหนไปจดทะเบียนก็ไม่ได้เปลี่ยนว่ามันจะผูกพันกันมากขึ้น แต่จดทะเบียนแล้ว2อย่าง 1. กลายเป็นเอกสารสาธารณะ ที่ทุกคนมองเห็น
อืม
และ 2 ทั้งสองฝ่ายหรือคนอื่นสามารถเอาอันเนี้ยไปใช้ในการที่จะให้เหตุให้ผลต่อสู้คดีในองค์กรระหว่างประเทศในกรอบของสหประชาชาติได้
ขออนุญาตท่านขึ้นทะเบียนคือเอา
เอา MOU ไปขึ้นทะเบียนที่มีคนกล่าวหาว่าพอขึ้นทะเบียนมันเลยกลายเป็นสนธิสัญญาผูกพันแล้วไม่ใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย เพราะเมื่อก่อนคนไม่เคยเห็นเลยพอต้องเอาไปขึ้นทะเบียนปุ๊บ
คือพอเอาไปขึ้นเนี่ย เราสามารถเอาไปใช้ในการในเวทีต่างๆของสหประชาชาติได้
อืม ครับ
ถ้าเราไม่ขึ้น เราไปอ้างเนี่ยสหประชาชาติเขาก็จะบอกว่าข้อตกลงนี้มีจริงไหมอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไร
อ่า
นะครับมันเป็นเรื่องทางธุรการ
ครับ
ผลของการต่อสู้ในช่วงที่ผมอยู่เนี่ย ก็คือศาลก็เลยวินิจฉัยว่าที่กัมพูชามาบอกให้ทหารไทยถอนจาก 4.6 น่ะ ศาลบอกว่ากัมพูชาก็ต้องถอยด้วย
อืม
นะครับส่วนเมื่อเข้าสู่การต่อสู้คดีหลักแล้วเนี่ย ผมพ้นจากนายกแล้ว
อืม
ตอนนั้นนะครับก็ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นในส่วนของผมตรงนี้ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่า
ครับ
1พยายามอย่างเต็มที่ไม่ให้เกิดปัญหาว่าพอเขาเป็นขึ้นทะเบียนมรดกโลกมาทำอะไรแล้วเราไปยอมรับ
อืม
สู้รบก็ต้องทำ
ครับ
12 วันก็ปะทะกัน ผมว่าฮุนเซนก็ยังพาดพิงผมเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาว่าผมเป็นนายกไทยที่ไปรุกราน อธิปไตยอะไรเขานะครับ กับการที่ทางกระทรวงต่างประเทศตอนนั้นเนี่ยเอา MOU ไปขึ้นทะเบียนหรือจดทะเบียนไว้เนี่ย
ครับ
ก็เพื่อประโยชน์ในการต่อสู้และในช่วงที่ผมอยู่ก็ประสบความสำเร็จในการทำให้ศาลสั่งให้กัมพูชา ถอนทหารออกไปด้วย
อืม
นะครับ ส่วนตัว MOU เอง นะครับแน่นอนมีความเห็นหลากหลายข้อดีข้อเสียนะครับแต่ผมก็ยืนยันนะครับแล้วก็เพิ่งไปชี้แจง กรรมาธิการของวุฒิสภามา
ครับ
นะครับซึ่งในกรรมาธิการชุดนั้นเนี่ยก็ยังมีผู้แทนของกระทรวงกลาโหมซึ่งทำงานเรื่องนี้โดยตรง ก็ยืนยันกันว่า MOU เนี่ยมันเป็นเพียงข้อตกลงเครื่องมือในการที่จะบอกว่าจะจัดทำหลักเขตแดนตาม เอกสารในประวัติศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยอย่างไรนะครับซึ่งเอกสารสำคัญที่สุดก็คือสนธิสัญญาที่บอกว่าเขตแดนก็คือสันปันน้ำ
อืม
พูดง่ายก็คือไปวิ่งหาสันปันน้ำจะอยู่ที่ไหน
ครับ
ส่วนแผนที่ ที่เดิมมีอยู่ อันนี้มีไม่มี MOU มันก็ยังมีอยู่ กัมพูชายังไงเขาเห็นว่าแผนที่ไหนเขาได้เปรียบยังไงเขาก็ต้องใช้อยู่ นะครับ แต่จะบอกว่า ใน MOU เนี่ย ระบุว่าแผนที่เนี่ยหนึ่งเป็นเพียงเอกสารหนึ่งในเอกสารที่มาประกอบ
ครับ
ไม่ได้มีแผนที่1 ต่อ 200,000 อย่างเดียว
อ่า
และที่สำคัญเนี่ยแผนที่1 ต่อ 200,000 ระวางที่มีปัญหามากที่สุดคือระวางดงรัก
อืม
ไม่ถือว่าอยู่ใน MOU นะเพราะ MOU บอกว่าเอาเฉพาะแผนที่ที่เป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันเขตแดนในยุคก่อนนู้น ซึ่งศาลโลกเองเป็นผู้วินิจฉัยว่าไอ้แผนที่ระวางดงรักเนี่ย ไม่ใช่ผลงาน เราจึงสังเกตว่าการตัดสินของศาลโลกไม่ว่าจะ 2505 หรือต่อมาคือ 2556 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือหลังจากที่ผมพ้นไปแล้วเนี่ย ในที่สุดศาลโลกจะยังไงก็ตามก็ยังไม่กล้าระบุ ว่าเขตแดนอยู่ตรงไหน
อืม
คือรอบสุดท้ายที่มาตีความก็พูดเพิ่มขึ้นว่าเนิน
ครับ
อยู่ในเขตกัมพูชา นะครับดังนั้นเนี่ย MOU ที่ผมอ่านและตีความและใช้ ก็ใช้แบบนี้
อืม
นะครับ 1. ไม่ได้เป็นอุปสรรค ในการที่ สมมุติว่ากองทัพหรือฝ่ายความมั่นคงจะต้องดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด นะครับยุคผมก็ต้องสู้รบกัน นะครับ 2. ไม่ได้บอกว่า เส้นเขตแดนอยู่ตามแผนที่อะไรทั้งหลายที่ปรากฏอยู่แต่มาจัดทำกันใหม่ ผมไปชี้แจงกรรมาธิการวุฒิสภาปรากฏว่ามีผู้แทนของกระทรวงกลาโหมซึ่งทำงานเรื่องนี้ ท่านก็ให้ข้อมูลกับกรรมาธิการยืนยันแบบที่ผมบอกว่าในฐานะคนทำงานเนี่ย ไปไล่หาเส้นสันปันน้ำครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้แผนที่1 ต่อ 200,000 น่ะมันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
มันมองแทบไม่รู้เรื่อง
นะครับ มันต้องในความเป็นจริงคือไปหาสันปันน้ำและก็เป็นการดำเนินการ ตาม MOU ซึ่งกัมพูชายอมรับ
ซึ่งหลังสุดเขายอมรับจะใช้วิธีการหาสารพันธุ์ด้วยเรดาร์
ถูกต้องครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็บอกว่า MOU ก็เป็นเครื่องมือแบบนี้ ถามว่าคนที่บอกให้ยกเลิกเขาผิดไหม
อืม
ผมก็บอกว่าเขาก็ไม่ผิดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่ามันมีเครื่องมือที่ดีกว่านี้ไหม นะครับผมก็บอกว่า คือเวลาเขาโจมตีผมก็จะบอกว่าเป็นหนึ่งในคนที่กอด MOU ผมไม่ต้องกอด นะครับแต่ ต้องมีเครื่องมือในการทำงาน
อืม
นะครับ เราเนี่ยจะมีความเสียเปรียบในสายตาของชาวโลก ตรงที่ว่าเราก็ปฏิเสธอำนาจศาลโลก นะครับคุณภาคภูมิลองหลับตานะคุณเป็นคนที่สาม
ครับ
ผมกับคนอื่นทะเลาะกันอยู่เนี่ย
อ่า
เขาบอกเขาจะไปขึ้นศาลผมบอกผมไม่ไป
พอไม่รับอำนาจศาล
เพราะไม่รับ พอบอกว่าเอามีข้อตกลงที่เราเคยทำกันไว้
อืม
ผมบอกผมไม่เอาแล้ว คุณเป็นคนที่คนข้างนอกที่มองอยู่อ่ะ คุณจะโน้มเอียงไปข้างใคร คุณก็ต้องโน้มเอียงไปข้างของคนที่บอกเฮ้ยเขาพร้อมขึ้นศาลเขามีข้อตกลงเขาทำตามข้อตกลงดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าเราคิดว่ามีวิธีที่ดีกว่า ก็ต้องรีบเอาตัวนี้ออกมา ว่ามันคืออะไรและทำให้เราสามารถไปตอบชาวโลกได้
อืม
เพราะขณะนี้การที่เราปฏิเสธอำนาจศาลโลกเนี่ย น้ำหนักในเชิงเหตุผลที่ดีที่สุดอันหนึ่งก็คือก็เรามีข้อตกลงสองฝ่ายกันอยู่ก็มาทำตรงนี้สินะครับผมก็แปลกใจเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเห็นที่สัมภาษณ์ท่านนายก ปัจจุบันน่ะท่านก็บอกว่าโอ้ยถ้าเป็นผมผมยกเลิกไปแล้ว
ครับ อ่า
ผมเห็นที่ท่านไปเซ็น MOU กับ ล่าสุดฉบับล่าสุดอะที่มาเลเซีย
ที่ทรัมป์เป็นสักขีพยาน
ถูกต้อง ก็ยังไปอ้างอิงสิ่งที่มันอยู่ใน MOU 43 อยู่อะ
ในเนื้อหาในการตกลงสันติภาพ
ในเนื้อหาที่ไปตกลงกันอะที่มาเลเซีย
อ่า ครับ
มันก็ยังอยู่ในกรอบของ MOU อะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
คือจะบอกว่า MOU ทำงานไม่ได้ผลเพราะว่ามันผ่านมา25 ปี ยังกำหนดเส้นเขตแดนไม่ได้ ก็มองอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ผมถามว่า แล้วถ้าไม่มี จะใช้วิธีไหน
อืม
นะครับและถ้าวิธีที่เราทำงานอยู่แบบที่ทหารเขาก็ยืนยันกับทางกรรมาธิการนะ
ครับ
ว่าเขากำลังไปไล่หาสันปันน้ำแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่บอกว่าจะไปใช้ดาวเทียมเนี่ย เราจะเอาไหมเนี่ย ผมว่าถ้าเราเอา ผมไม่ได้คิดว่าเราเสียเปรียบ
อืม
แต่ถ้าเราจะไม่เอา แล้วเรามีสิ่งที่ดีกว่าผมก็ไม่ขัดข้อง
คือฝ่าย
นะครับอะไรก็ได้ที่มันปกป้องผลประโยชน์ของเราได้ดีที่สุด
ครับคือฝ่ายที่เขากังวลเรื่องการมีอยู่ของ MOU
ครับ
43 หรือว่าจะ44ด้วยเนี่ยเพราะเขากังวลเรื่องที่ว่าในนั้นเนี่ย
ครับ 44 คนละเรื่องนะครับอันนี้ขอไม่พูด
44เป็นทางทะเล 44เป็นทางทะเล
อันนี้ขอไม่พูด
MOU 43เนี่ยเพราะเขากังวลว่าสุดท้ายปลายทางไม่ว่าคุณจะใช้ไรด้าคุณจะใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะวนกลับไปที่ของดั้งเดิมก็คือ1904ใช่ไหม มันก็จะมีเรื่องของ1 ต่อ 200,000 แต่ว่า
อ่ะโอเค
คุณอภิสิทธิ์บอกว่าเคยเห็นแล้ว MOU อ่ะ1 ต่อ 200,000 มันมีเขียนไว้จริงแต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ของการจะเอามาประกอบเรื่องการดูเรื่องเขตแดน
และบางระวางก็ไม่ใช่ด้วยก็ไม่ได้ยอมรับด้วย
อืม
นะครับ มีคนก็บอกMOU มันเขียนได้ดีกว่านี้ผมก็เห็นด้วย
ครับ
คือผมก็อยากได้ MOU ที่มันเขียนเข้าข้างไทยมากกว่านี้
อืม
เขาก็ถามว่าทำไมไม่แก้ไข
เออ
ผมก็บอกก็ได้ถ้าคุณเสนอแก้ไขแล้วกัมพูชาเซ็นด้วย ก็ดีถ้าทำได้
อย่างที่ตอนหลังเขามายอมรับเรื่องการใช้เรดาร์อันนี้ถือว่าแก้ไขหรือยัง
ไม่ครับอันนี้อยู่ในกรอบเดิมครับ
เป็นกรอบเดิมอยู่แล้ว
เป็นกรอบเดิมเพราะผมเนี่ยอ่าน MOU เนี่ยผมถือว่า MOU เนี่ยถือสนธิสัญญาและสันปันน้ำเป็นหลัก
อืม
แต่มีเอกสารประวัติศาสตร์อะไรที่เกี่ยวข้องก็เอาเข้ามาพิจารณาด้วยแต่หลักนะมันอยู่ที่สันปันน้ำอยู่ที่สนธิสัญญามันไม่ได้อยู่ที่ตัวแผนที่เพราะถ้ามันอยู่ที่ตัวแผนที่ผมถามว่า
ครับ
MOU จะให้ทำแผนที่ใหม่ทำไม
อืม
ถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะมีอะไร
เพราะนั้นผมก็ ไม่ขัดข้องเลยครับผมถึงบอกว่าที่ตอนต้นรายการก็เปิดเสียงผมไปผมก็บอกว่า หนึ่งน่ะใจผมอะผมไม่เคยอยากให้ไปประชามติหรอกเพราะมันก็เป็นเรื่องซึ่งโอ้โหพวกเราอ่านกันเองยังปวดหัวเลย
อืม
นะครับสองเนี่ยมันกลายเป็นว่าข้อมูลต่างๆหรือการถกเถียงเรื่องนี้ก็ยิ่งอยู่ในความรับรู้ของกัมพูชาทั้งหมด
อืม
ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าถ้ายังยืนยันจะเดินไปในแนวนี้ นะครับก็ควรที่จะต้องมีการนำเสนอเหมือนกัน ว่าในกรณีที่มีการยกเลิกแล้วเนี่ยแนวทางของการแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ย จะทำอย่างไร
คือไม่ใช่แค่ว่าไปลงประชามติว่าเลิกหรือไม่เลิกแล้วพอไปเลิกแล้วก็จะยังไงต่อยังไม่รู้มันควรจะต้องมีมันต้องรู้ก่อนว่าจะเอายังไงต่อ
ครับ ก็ ต้อง คือต้องตอบให้ชัดนะครับว่าตกลงสมมุติว่าเราบอกเรายกเลิกสมมุติประชามติเสร็จแล้ว ไม่ยกเลิก นะครับ รัฐบาลก็ต้องทำงานไปอีกแบบ
อืม
แต่ถ้าประชามติไปแล้วบอกยกเลิก
อ่า
รัฐบาลต่อไปเขาก็ต้องทำงานอีกแบบ นะครับแต่ขณะนี้ เรายังไม่รู้เลย
ครับ
ว่าในกรณีที่ยกเลิกเนี่ยแนวมันคืออะไร
อืม
นะครับแนวมันคืออยากจะทำ MOU ใหม่ จะมีวิธียังไงให้กัมพูชามาเซ็น หรือว่าไม่ต้องมีเลย MOU
อืม
แล้วถ้าไม่มี MOU เลยแล้ว กัมพูชาก็ไปกดดันในเวทีระหว่างประเทศเนี่ย เรามีอะไรไหมที่จะไปอ้างอิงว่าทำไมเวทีระหว่างประเทศอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้
อืม
เพราะวันนี้ น้ำหนักที่มีมากที่สุดเวลาเราไปคุยกับต่างประเทศคือก็เขามาตกลงกับผมว่าจะแก้อย่างเงี้ยแล้วเขาจะไปฟ้องคุณทำไม
ซึ่งตรงนี้รัฐบาลควรจะมีคำตอบให้กับประชาชนด้วยว่าก่อนไปลงประชามติถ้าคุณบอกว่ายกเลิกเนี่ยแล้วค
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ยกเลิกเนี่ยแนวทางของกระทรวงก็ได้เอาแนวทางของกระทรวงก็ได้เพราะเราอาจจะแบบไปผูกมัดรัฐบาลหน้าเขาไม่ได้กระทรวงเนี่ยตอบหน่อยสิ
ุณจะมีอะไรมาแทน ว่าจะเอายังไงต่อ
ว่าถ้ากรณีไม่มี MOU เนี่ยคุณจะทำงานยังไงเราจะได้พิจารณาถูกว่า
ครับ
อะไรมันเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากกว่ากัน
ไม่ใช่ว่าเลิกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันดาบหน้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนั้น เหตุการณ์คุณวีระสมความคิดนั่นที่บ้านหนองจานกับหนองยาแก้วใช่ไหมที่สระแก้ว
ครับ ครับที่หนองจาน
ที่หนองจาน
ครับ
ถ้าแสดงว่าปัญหาเหล่านี้มันมีมานานมากคือคนก็สงสัยว่าทำไมในหลายรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเรื่องเหล่านี้มันไม่ถูกการได้รับการแก้ไขหรือไม่ผลักดันคนกัมพูชาไปจากบ้านหนองจานหนองยาแก้วสักที
คือเรื่องของการผลักดันอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับว่า มันก็มีประเด็นที่คาบเกี่ยวมาหลายยุคหลายสมัย
ครับ
แต่จริงๆจุดที่เกิดปัญหาตอนที่คุณวีระไปถูกจับเนี่ย ต้องบอกว่าก็ด้วยเหตุที่มีคนร้องมาที่ผม
อืม
นะครับหรือว่ามีการพูดโจมตีรัฐบาลบ้างหรือร้องเรียนบ้างว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดชุมชน คนเหล่านี้เข้ามาอยู่ในพื้นที่เรา
ครับ
นะครับ คุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์
อืม
ซึ่งขณะนั้นน่าจะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีหรือผู้ช่วยนะผมจำไม่ผิดผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย
ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ
ก็อาสานะครับตอนนั้นก็คือน่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคุยกับทางกลุ่มสันติอโศกนะครับคุยคุณแซมดินนะครับคุณราตรีด้วยมั้งครับ ก็บอกว่า อ้าวไปลงพื้นที่กัน
อืม
นะครับผมยังจำได้ว่าวันที่ไปลงพื้นที่เนี่ย คุณพนิษฐ์เนี่ยยังโทรมาบอกผมบอกว่า จะไปลงพื้นที่เนี่ยมีคนชื่อวีระสมความคิดจะไปลงพื้นที่ด้วย
ครับ
ซึ่งเขาไม่รู้มาก่อน ผมจะว่าไงผมบอกเอ้ย ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์อะ
อืม
นะก็ไปนะครับพอไปแล้วก็ถูกจับ ก็มีการประสาน หาทางว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นยังไง นะครับทางกัมพูชาเขาก็ ตอนแรกเนี่ย บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวน่าจะเคลียร์กันได้นะครับแต่ต่อมาเขาก็บอกว่าเขามีปัญหาว่าคุณวีระ เคยถูกจับแล้วก็มีการตกลงกันว่าจะไม่ทำอะไรยังไงซึ่งผมก็ไม่ทราบจริงไม่จริงนะ
ครับ
แต่เราก็ทำหน้าที่ดีที่สุดก็คือว่า ผมก็ให้ เนื่องจากเขาถ่ายวิดีโอด้วยผมก็ให้เขาไล่ตามเส้นทางไปเลย นะครับคือเอาเจ้าหน้าที่แล้วก็ยิง GPS
อืม
นะครับจนกระทั่งไปถึงจุดที่มีภาพของการถูกควบคุมตัวมา ก็จุดที่ถูกควบคุมตัวตรงนั้นที่เป็นเพิงอ่ะ มัน เลยเส้นที่เราเรียกว่าเส้นปฏิบัติการผมไม่เคยบอกเป็นเขตแดนนะ
อืม ครับ
แต่ว่าเขตแดนมันไม่ชัดเจนไม่ได้แปลว่าใครจะไปไหนก็ได้
อ่า
คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะตกลงกันว่ามีเส้นปฏิบัติการอยู่ตรงนี้นะครับทาง GPS ที่ยิงมาเนี่ยณจุดนั้นนะณจุดที่มีภาพสุดท้ายนั่นน่ะมันเลยจริง
อืม
นะครับอ้าวเราก็ไปต่อสู้คดีในศาลมีคนก็มากล่าวหาผมอีกว่าช่วยแต่คุณพนิษฐ์เหรอ ก็ปรากฏว่า กรณีของคุณราตรีกับคุณวีระเนี่ยไปเจอข้อหาเพิ่ม
ครับ
เพราะว่าระหว่างที่ถูกควบคุมตัว นะครับมีเรื่องการถ่ายวิดีโอเขาก็เลยเอาอีกข้อหาหนึ่งเข้ามาเรื่องของการจารกรรมหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ ผมก็เข้าใจว่าเงื่อนไข ก็เป็นเรื่องที่มีการพูดกันว่าให้การอะไรอย่างไรกรณีของคุณวีระเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณวีระเขาก็ตัดสินใจชัดว่าเขาจะไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้น
อืม
นะครับก็เลยทำให้การช่วยเหลือหรือเงื่อนไขการช่วยเหลือก็ยากลำบากกว่า
ครับ ก็
นะครับเพราะนี้ก็ข้อเท็จจริงเนี่ยก็เป็นประมาณนี้
เหตุการณ์เป็นแบบนี้
นะครับทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเรื่อง MOU ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนองจานหรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผมถูกคุณผิด หรือว่าผมอะไรผมเพียงแต่บอกว่าผมก็ปฏิบัติหน้าที่บนหลักเหตุและผลข้อเท็จจริงและความสุจริตใจแบบนี้
อืม
นะครับผมไม่ปฏิเสธหรอกถ้ามีคนบอกว่าเอ้ยคุณน่าจะทำด้วยวิธีอื่นแต่ว่า
ครับ
เอาอันเนี้ยมาอย่ามากล่าวหากันว่าเอ้ยผมขายชาติผมไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรเกี่ยวข้องเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องนี้หรือเรื่องไหนๆ
ครับ
ผมว่า30 ปีในการเมืองผมก็พิสูจน์มานะเพราะนั้นก็ว่ากันด้วยข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ควรจะให้ข้อมูลให้มากที่สุดถ้ายังยืนยันจะทำประชามติ
อ่า ครับ ได้ครับก็ยังไงเดี๋ยวคงต้องเชิญมาคุยในโอกาสนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับคุณวสิทธิ์ครับขอบพระคุณนะครับก็ได้ฟังทั้งเรื่องของการเมืองแล้วก็เรื่องของไทยกัมพูชา MOU ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะฮะพรุ่งนี้พบกันบ่าย 3:30 นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ